สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีมาเบิ่งหม่องเลี้ยงไก่ไข่นะครับ บ่ได้เลี้ยงหลายโตเด้อครับพี่น้อง เลี้ยงอยู่สี่โต พอได้กินไข่มันครับ หลังจากห่างหายมาโดนนะครับ เดี๋ยวจะได้อัปเดตให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งว่าผมเฮ็ดอีหยังแหน่นะครับ บ่ค่อยมีเวลาได้ลงปานใดนะครับ สัญญาณเน็ตก็บ่ค่อยดีปานใดครับ สิพามาอัปเดตลงเบิ่งเรื่อยๆครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับ นี่สิเป็นผักปลูกไว้ครับ ผักแพวครับผม นี่ผักแพว โหระพา บ่ทันงามปานใดครับ ช่วงนี้ฝนตกดีหลายครับ นี่พริกครับ กำลังมีหน่วยครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นหม่องเลี้ยงไก่ครับ ไก่ไข่ครับ สี่โตครับ นี่พี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งครับ อันนี้เป็นกองขี้เกียจครับพี่น้อง เอาขี้เกียจมาใส่คอกไก่พร้อม แล้วก็ปั้นก้อนดินครับพี่น้อง นี่ครับ ให้พาเบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้สิเป็นสถานที่ที่จะเฮ็ดบ้านดินครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็จะค่อยๆถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนเหยียบก้อนดิน เฮ็ดก้อนดิน เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมลองทดสอบเบิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายลงยูทูบให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งครับ ร่มตัวนี้ก็จะเป็นหม่องเหยียบก้อนดินครับ พาพี่น้องเอฟซีไปเบิ่งครับ สิจะสั่นแหน่เด้อครับเด้อ มันบ่มีไม้กันสั่นครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ฝนตกมาครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ ฝนสิตกอีกแล้วครับ ว่าจะไปกรีดยางกะบ่ทันนะครับ ฝน 7 โมงฮอด 8 โมงว่าซั่น อันนี้สิเป็นมันครับ มันบ่งามนะครับพี่น้อง น้ำสา น้ำไอ้หนองสาตัวนี้ครับ มันไหลออกจากตัวนี้ลงมานี่ครับพี่น้อง <coughs> นี่แหละครับ สถานที่ที่เฮ็ดเหยียบก้อนดินครับพี่น้อง เอาดินจากนี้แหละครับ นี่ ตรงนี้แหละ ตัวนี้สิเป็นหม่องปลูกบ้านดินครับ ตัวนี้สิมีหนองสระอยู่นี่ครับ เป็นขอบสระคั่นแดนครับ ป่ายาง นั่นจะเป็นคอกงัวครับ มาเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซะก่อนเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นมันป่าครับพี่น้อง นี่ อันนั้นจะปลูกพริกครับผม พริก 100 กว่าต้นครับ ปลูกกล้วยครับ นี่ก็ต้นกล้วย ต้นนั้นจะไถปลูกใหม่ครับพี่น้อง ไอ้มันสำปะหลังมัน น้ำมันหึมครับผม ต้องเฮ็ดใหม่ ตัวทางลุ่มนั่นก็บ่หึม แต่ว่าหญ้าหลาย <laughs> ฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ครับพี่น้อง บ่ฉีดบ่ได้ครับ เอาบ่ทัน อันนั้นจะเป็นแปลงผักกะแยงครับผม สระเลี้ยงปลา แปลงผักกะแยง แล้วก็ปลูกผักพายน้อย แล้วก็ไอ้ผักกระเฉดน้ำ ผักพายใหญ่ มีหมดครับ อยู่หั่น อยู่ในอันนั้น อันนั้นบริเวณพุ้นก็จะเป็นหม่องผมกรีดยางครับ ฝั่งทางนั้น ตอนนั้นปลูกหญ้าให้งัวครับ มีปลูกหญ้าให้งัว เลี้ยงปลา ปลูกผักกะแยงครับตัวนี้ แล้วก็ปลูกผักพายน้อย แล้วก็ผักกระเฉดน้ำอยู่นี่ครับ นี่หม่องนี้จะเป็นปลูกพริกครับ กำลังขึ้นครับ หม่องนี้สิเอาไว้เลี้ยงงัว อันนี้จะปลูกมันครับ อันนี้จะเป็นกกกล้วย เอามาลงไว้แล้ว ปลูกไว้เต็มเบิดแล้วครับทางนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นคอกไก่ แล้วก็เก็บก้อนดินครับ บ้านดินจะอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะอัปเดตบ้านดินลงให้ตอนผมเฮ็ดนะครับผม แต่ตอนนี้ในช่วงการปั้นก้อนดินครับ นี่ครับ ก้อนดินของเฮาครับ ได้ 80 ก้อนแล้ว ก็ค่อยเฮ็ดไปครับ หน้าฝนครับ เฮ็ดยากครับพี่น้อง อันนี้นี่ครับ กำลังแห้งครับนี่ ผมก็โปกไว้จังซี่นะครับ นี่ฝนตกมาอีกเลยครับพี่น้องนี่ เนี่ย ฝนตกอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ก้อนดินครับ ปั้นเองกับมือครับ นี่ สิเฮ็ดบ้านดินครับ ในอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านหลังที่เท่าใดครับ บ่ฮู้ว่ามีหม่องใดแหน่ <laughs> แต่ว่าผมว่าหม่องจุดบ้านนี่ผมเนี่ยผู้เดียวผู้แรกนะครับ บ่มีผู้ใดเฮ็ดนำผมหรอกครับ เฮ็ดแบบบ้าๆ ไว้นี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย ใจมันมัก อยากอยู่แบบเย็นๆ สบายๆ นะครับผม นี่ล่ะ นี่พี่น้อง ก้อนดินผม ได้มื้อละ 10 กว่าก้อนนี่นะครับพี่น้อง เพราะว่าฝนนะ ผมย้านมันตากบ่แห้งครับ แบบผมจะแช่ไว้ในสระนี่ครับ นี่ แบบอยู่นี่ครับ ทางลุ่มนี่ นี่ครับ ถ้าท่านสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ก็สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้คลิปนะครับ ให้ช่องเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ